จะชิมเหรอ อิว
ก่อนเราจะไปหมักเราต้องชิมก่อน
ติด
ยังไง เฮ้
ไอเป็นแฟนได้ไหม ขอเป็นแฟนได้ไหม ไอเป็นคนรู้จอ
อ่ะทำอะไรอ่ะ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้าไม่ได้นอนหรอกครับจ้าไม่ได้นอนหรอกครับจ้าผมนั่งทำ
เดี๋ยว สวัสดีครับก่อน
ทำอุปกรณ์
<laughs> สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TOP Sirichai ด้วยนะครับ
ทำอะไรเอาสับปะรดมาทำอะไร
ทำปุ๋ยหมัก
อินทรีย์
ปุ๋ยหมักอินทรีย์กินโชว์สักลูกหนึ่งไหม
กินได้หรือเปล่า
ได้
ได้กินขนาดนั้นใครเขาจะกินกัน
เออใครก็จะกินกันละเนี่ย
เปอะไม้ไปอีกเนื้อมัน ใช่ไหมแม่
อืม อุปกรณ์มีอะไรนักอะ
เขียงกับมีดแล้วก็
ยำมาคงจะยำมา
ตำตำตำ
แล้วมีอะไรอีกต้องใส่อะไรอีก
สับปะรดแล้วก็ กากน้ำตาล
อืม
อะไรกากสับปะรด10 กิโลใส่น้ำตาลเท่าไหร่นะ2 กิโล3กิโลประมาณ 2-3 กิโลผสมน้ำ5
สามเออมันสาม
ลิตร
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดมากซะเร็วเลย
ใช่ไหมป๋า
อืม ป๋ามันก็มัวๆเอาเลย มันไม่รู้จริงหรอก
ก็เขาบอกมา
แดดร้อนๆเนี่ย
เราต้องหมักนานไหมกว่าจะใช้ได้เนี่ย
ไม่รู้นะ
อุ้ยร้อนมากผมลองชิมหลบหน่อย
ประมาณ 1 เดือนป่ะ หรือแล้วแต่เปิดดูเอาเปล่า
มั้ง ประมาณ เปิดดูดมๆเอาหอมๆก็ใช้ได้
ถ้าเกิดมันเริ่มหอมแล้วก็รับประทานได้เหมือนไวน์
รับประทานได
อ้าวเราก็กินเหมือนเบียร์หมักอะไวน์หมักอะผลไม้
้ ก็มันเป็นกากน้ำตาลไงมันกากน้ำตาลมันกินไม่ได้มันเลอะ นี่ครับ work from home เอ้ย work from home เออ work from home นี่อันนี้แบบ learn from home เรียนที่บ้าน <laughs> นี่แน่เป็นไง ชอบไหม
ชอบ
ไปหนึ่งเลิก
เอ้ยจะไม่ขาด
ไง อย่างนี้ชอบกว่าเหรอ ฮะ ชอบอย่างนี้มากกว่าทำการบ้านเนาะ
ใช่ เออ สับไป3แฉก
ทำอะไรน้องรู้ป่ะ ฟันสับปะรดทำอะไร
สับปะรดเอาไปหมักเป็นปุ๋ย
เอาไปทำหมัก ดีมากสุดยอดจริง
ติด
ยังไง เฮ้ จะชิมเหรอ อิว
ก่อนเราจะไปหมักเราต้องชิมก่อน
ชิมเพราะว่ามันเป็นไงอร่อยหรือเปล่าเงี้ยเหรอ
อร่อยหรือเปล่าถ้า
ถ้าอร่อยอ่ะ
อร่อยมากก็
จะได้ปุ๋ยที่ดี
อาจจะได้ปุ๋ยที่ดีอร่อยน้อยก็ได้ปุ๋ยแย่หน่อย
แล้วสองลูกนี้
นี่ เป็นไงเปรี้ยว
อร่อยเหมือนกัน
อีตอแหล
เย่
พี่หลังหนูขอทำแทนแม่แล้วกันถ้ามีอีกนะ ได้ สนุกดี
เทใส่ถัง เทลงไปแล้ว
เอา 20
งุบ
แม่
ครับ
แล้วถ้าเกิดจะเอา อีกก็ต้องเอามาสับอีก
วันนี้ทำแค่นี้ก่อนไง แค่นี้ก็ใช้ไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย ใส่ลงไปเลย กะเอาถังละส่วนอะแบ่ง3ส่วนอะ
โอ้ย มันออกมาน้อยจังวะ
มันก็ออกงี้แล้วก็เหนียวเธอ
กินเหมือนน้ำตาลอ้อยเลยวะ
ก็มันคือกากน้ำตาลไงก็คือกากน้ำตาล อันนี้ก็คือไอ้ที่น้ำตาลที่เขาทำเรามากินนี่แหละนี่คือกากมัน
ยัง
ยังอีกเหรอ ตัวนั่งแบบกวนตามเข็มหรือทวนเข็ม
กวนไปขวา10แล้วก็กลับมาซ้าย10 มันจะเข้ากันดี
<laughs> มี เออ
ต้องกวนไปทางขวาอย่างนี้ก่อนนะครับ10รอบ
เออ
พอครบแล้วก็ทวนเข็มอีก10รอบ
อ๋อไหนดูดิ ดูสีดิ
เห็นไหมแป๊บเดียวเองเข้ากันละ
เหมือนอะไรสีเหมือนอะไร <laughs> แต่มันหอมใช่ไหมมันหอมเหมือนน้ำตาล
น้ำปลาร้า
น้ำตาล
สี
อ๋อ
มีคนล้ำไปสีนี่ยังไม่คนนี่มันจะนอนก้นอยู่ทางนี้เดี๋ยวเราคนมันก็ คนเอาวนกลับมันต้องวนกลับ เป็นสเต็ปดูหน้าไอ้คนทำไว้
ดูหน้าไอ้คนทำไว้ถ้าใช้ไม่ได้ก็โทษไอ้นี่
หลอก
เฮ้ย ใครบอก
ได้เนี่ยไปฉีดต้นไม้อ่ะรับรอง
ตาย
ตายไม่เหลือ
<laughs> ตาย
เข้ามาข้างใน
ไงมันท่วมพอดีเห็นเปล่า อีข้างล่างไปหมดเลยอ่ะต้องใส่น้ำเพิ่ม
ต้องเอาน้ำมาใส่อีกครึ่งกระป๋องเนี่ยเพราะมันยังไม่ท่วมเลย
ขัดหน่อยเนาะ
ให้มันท่วมไอ้นี่ไปนิดๆกำลังดี
พอดีพอดีน้ำเท่านี้ท่วมแล้ว
เดี๋ยวมันพอมันย่อยแล้วมันจะเพิ่มมาเป็นเกือบเต็มถังเลยใช่ไหม
ใช่แล้วน้ำจากสับปะรดมันก็ออกไง
เหมือนเดิมซ้าย10ขวา10นี่
กล้ามขึ้นแล้วโอ้โหโอ้โหดูกล้ามดูกล้ามโอ้โห โอ้โห
แล้วก็ไปขวา10
ซ้าย10ขวา20ก็แล้วแต่ พอละมั้ง
น่าจะเข้ากันละ
หอมหอม
พร้อมกินได้อะเดี๋ยวเปิดมาอีกทีก็รับประทานได้เลย รับรองไส้ขาด
ถังนึงเร็ว มันกวนเข้าลีลาอยู่ได้
มันหนักเหมือนกันนะเนี่ยกวน
หนักดิ มาแล้ว
เอาไปฉีดต้นไม้นี่เรียบร้อย
เรียบร้อยตายเรียบร้อย
มังคุดร่วงเต็มโคน
งามสิมันต้องงาม ปิดฝา วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วัน19 สิงหา
19 เราอีกเดือนเรามาเปิดดูกัน
ไม่เข้าเนี่ยมันก็ยังเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนเอานี่ใส่
มันไม่มีเกลียว
เอาละเอาไม่มี
มันต้องมีไอ้ที่ล็อกอะ
ที่ล็อกแต่เขาไม่ได้ให้มาไงก็ปิดไว้แค่นี้พอแล้ว นั่นแหละ
ฝามจะ นี่อันนี้เข้า
พอดีเห็นไหม
มันจะเด้งออกวะ
นิดเดียวมันไม่เด้งหรอก
ป๊อบ
เห็นยัง
เรียบร้อย
โอเคปิดงานอีก1
จบงาน
เดือน
อีก1 เดือนมาเปิดดูว่ามันจะกินได้ไหม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
กิ้งกิ้ง